ซึ่งเป็นเรื่องที่ 6 คือพระเยซูทวีคูณอาหาร นะฮะ เช่นเดียวกับสิ่งที่เอลิชาทำ คือพระเยซูเลี้ยงคน 5,000 คน เอลิชาเลี้ยงแค่100 คนเองด้วยขนมบาเล่20 ก้อนแต่พระเยซูเลี้ยงคน 5,000 คนด้วยอะไร ท่านก็รู้แล้ว ปลา2ตัวกับขนมปัง5ก้อน นะฮะ ถือว่าพล็อตซ้ำ พี่น้องเข้าใจว่าพล็อตซ้ำหรือ โมเสสเคยแยก ทะเลแดงโยชูวาแยก แม่น้ำจอร์แดนได้ เอลียารักษาเด็กให้เป็นขึ้นมาจากความตายเอลิชาก็รักษาเด็กได้เหมือนกัน นะฮะและยิ่งไปกว่านั้นพระเยซูก็ทำได้เอลิชา เลี้ยงคน100 คนด้วยขนมบาเล่20 ก้อน พระเยซู เลี้ยงคน 5,000 คนด้วยขนมปัง5ก้อน5ก้อนกับคน 5,000 มันโอ้โหมันทวีคูณได้ยังไงสุดยอดใช่ไหมฮะดังนั้นถ้าพระคัมภีร์เดิมเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วพระคัมภีร์ใหม่ซ้ำไปอีก นะและยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกนะแล้ววันนี้ท่านฟังเรื่องราวเหล่านี้แปลกแต่จริงเนี่ยอยากให้ท่านมีความเชื่อซ้ำเหมือนในพระคัมภีร์บันทึก เพื่อท่านจะมีความเชื่อยิ่งขึ้นเอเมนนะครับ เรามาดูรายละเอียดต้องบอกเลยว่าในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยเราต้องใช้พระกิตติคุณสัมพันธ์คือ4เล่ม นะเพื่อจะเห็นเปรียบเทียบรายละเอียด นะเพราะว่าแต่ละคนที่เขียนหรือบันทึกเนี่ยเขาก็บันทึกในมุมมองของเขาต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นมัทธิวมาระโก ลูกาแล้วก็ยอห์น ก็เขียนเหตุการณ์ต่างกันไปเขาบอกว่าอันนี้ผมใช้ตัวเน้นนะฮะเพื่อท่านจะเห็นภาพไปร่วมกันนะครับก็บอกว่า มาระโกบทที่6บอกว่า พวกอัครทูตมาห้อมล้อมพระเยซูทูลถึงสิ่งต่างๆที่พวกเขาทำและสั่งสอนแล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่ามาเถิดจงปลีกตัวออกไปหาที่สงบเพื่อหยุด พักสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าอะไรโอ้โหคนมากมาย จนไม่มีเวลาแม้จะรับประทานอาหาร นะฮะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ใน ตอนนั้นนั่นเองเขาบอกว่า พระเยซูกลับมาแล้วทูลสิ่งที่ทำได้ตอนนั้นไปที่เบธไซดานะครับยอห์นบทที่6บอกว่าพระเยซูเสด็จข้ามทะเลสาบที่เรียกว่าทะเลทิเบเรียส ในยอห์นบทที่6บอกว่าตอนนั้นเนี่ย เป็นเทศกาลปัสกา ซึ่งเป็นเทศกาลของคนยิวนะเป็นปีที่3นะฮะ ของการรับใช้ด้วยนะฮะเหตุการณ์นี้อยู่ในเทศกาลปัสกา นะฮะ พอมาบทที่ มัทธิวบทที่14ก็บอกว่า เป็นเวลาเย็นนะที่นี่เป็นถิ่นทุรกันดารบัดนี้ก็เย็นมากแล้วขอพระองค์โปรดให้ฝูงชน ซึ่งเป็นเทศกาลของคนยิวนะเป็นปีที่3นะฮะ ของการรับใช้ด้วยนะฮะเหตุการณ์นี้อยู่ในเทศกาลปัสกา นะฮะ พอมาบทที่ มัทธิวบทที่14ก็บอกว่า เป็นเวลาเย็นนะที่นี่เป็นถิ่นทุรกันดารบัดนี้ก็เย็นมากแล้วขอพระองค์โปรดให้ฝูงชน ซึ่งเป็นเทศกาลของคนยิวนะเป็นปีที่3นี่พวกท่านจงเลี้ยงพวกเขาเถิด ข้อ17ของมัทธิวนะฮะ มัทธิวบทที่14ข้อ17นะฮะบอกว่าพวกสาวกจึงทูลพระองค์ว่าพวกข้าพระองค์มีเพียงขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวอยู่ที่นี่ นะฮะเรากระโดดมาดูขวามือยอห์นบทที่6นะครับ ข้อ5บอกว่าพระเยซูเงยพระพักตร์ขึ้นทอดพระเนตรเห็นมหาชนพากันมาหาพระองค์พระองค์จึงตรัสกับฟิลิป สาวกที่ว่านั่นเป็นฟิลิปนี่เองพวกเราจะซื้ออาหารให้คนเหล่านี้กินได้ที่ไหน นะพระองค์ตรัสอย่างนั้นเพื่ออะไรเพื่อ test ทดสอบฟิลิปเพราะพระองค์ทรงทราบอยู่แล้วว่าจะทำยังไงคือมีเหตุผลอยู่แล้ว ฟิลิปก็เลยบอกว่าอะไร200เดนาริอันยังไม่พอซื้ออาหารให้พวกเขากินกันคนละเล็กคนละน้อยเลยนะแสดงว่าเขามีตังค์แค่200เดนาริอัน นะฮะ แล้วก็สุดท้ายเขาก็หาขนมปัง ได้จากเด็กนั่นเอง ในบันทึกเนี่ยฟิลิปก็บอกโอ้คนตั้งเยอะ200เดนาริอันจะทำยังไง นะฮะพระเยซูจะเลี้ยงข้าวคนเหล่านี้นะฮะเลี้ยงอาหารคนเหล่านี้ ก็ได้ขนมปังมาจากเด็ก เด็กมีขนมปัง มาต่อนะฮะ นี่นะครับเพราะมัทธิวบันทึกบอกว่า เขายอนเอายอนก่อนยอนบทที่6ข้อ8บอกว่าสาวกคนหนึ่งคือแอนดรูตะกี้ถามฟิลิปนี้แอนดรูมีบทด้วยนะแอนดรูน้องชายของซีโมนทูลพระองค์ว่าที่นี่มีเด็กชายคนหนึ่งมีขนมปังบาเล่5ก้อนกับปลา2ตัวแต่เท่านั้นจะพออะไรกับคนมากอย่างนี้ เคลียร์ไหมพี่น้องขนมปังบาเล่เหตุการณ์ซ้ำตอนนั้นขนมปังบาเล่20ก้อนอันนี้ขนมปังบาเล่5ก้อน มีปลาเพิ่มมา2ตัวตอนนั้นเลี้ยง100คนตอนนี้จะเลี้ยง 5,000 คนได้ยังไงผมเชื่อว่าสาวกน่าจะเคยรู้เรื่องของเอลีชาเลี้ยงคน100คน แต่นี้เฮ้ยมัน200เดนาริอันมันไม่พอ มันจะพอได้ไงคนเยอะมากนะฮะลูกาบันทึกบอกงี้ฮะ ที่นั่นข้อ14นะบทที่9ข้อ14ที่นั่นมีผู้ชายประมาณ 5,000 คน นะพระองค์จึงสั่งสาวก ของพระองค์ว่าจงให้พวกเขานั่งลงเป็นหมู่หมู่หมู่ละประมาณ50คน เป็นกรุ๊ปเลยนะฮะแล้วก็อธิษฐานสาวกก็ นั่งเสร็จเมื่อพระองค์ทรงรับขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวนั้นแล้วก็แหงนดูฟ้าสวรรค์ขอพระพรแล้วทรงหักส่งให้พวกสาวกแจกจ่ายฝูงชน นะครับ เนี่ยนะฮะ เขาก็ แบ่งกันเนี่ยกรุ๊ปละ50คนเนี่ยฮะพระเยซูอันนี้จากภาพยนตร์นะครับ เอามาเป็นภาพประกอบนะเนี่ยฮะชูขึ้นอธิษฐานโอ้โหคนมากมาย นะครับนี่ภาพประกอบเยอะแยะเลยนะผมต้องขอบคุณพระเจ้ามาก ยุคสมัยนี้ นะสมัยก่อนจะแบ่งปันจะเทศนาหรือว่าจะเรียนว่าก็มีต้องดูจากตำราอย่างเดียวเดี๋ยวนี้โอ้โห search จากเน็ตได้เลยง่ายๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะคนมากมายมหาศาล นะฮะเรียกมหาชนนะพระคัมภีร์แปล โอเค มากลับมาที่ ตรงจุดที่ว่าเป็นเทศกาลปัสกาคืออะไรก็บอกว่าในช่วงเทศกาลปัสกาเนี่ยมีนัก ประวัติศาสตร์นะฮะอันนี้ไม่ใช่นักศาสนศาสตร์เขาก็ คิดว่าเฮ้ยพระคัมภีร์ตอนนี้ เป็นไปได้ไหมมันเป็นเทศกาลปัสกาแล้วอะไรแล้วเขาก็ทุกคนมีอาหารอยู่แล้วเพราะเทศกาลปัสกาเขาจะกินขนมปัง ขนมปังไร้เชื้อนะ7 วันเลยดังนั้นทุกคนน่าจะมีอาหารของตัวเองแต่เด็ก ดังนั้นไอการมีอาหารของตัวเองเนี่ยก็ไม่แบ่งให้ใครอยู่แล้วฮะต่างคนก็ต่างมี แต่เหตุการณ์นี้เด็ก เด็กก็อาจจะใจกว้างนะหรือว่าโอ้พระเยซูอยากเลี้ยงอาหารอ้าว ผมมีขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว นะฮะแอนดรูอาจจะรู้จักกับเด็ก นะเฮ้ย หนูยืมขนมปังหน่อย เอามาให้ฟิลิปก็คง เป็นนักคำนวณบอกโอ้โหมันไม่ได้ ขนาดมีเงินขนาดนี้ซื้อเลี้ยงไม่หมดหรอกแต่พระเยซูรู้อยู่แล้วเพราะอะไร เขาก็เลยเสนอว่า พอพระเยซูรู้อยู่แล้วว่าเป็นเทศกาลปัสกาเนี่ย ก็อะไร อธิษฐานขนมปัง5ก้อนแล้วพอแจกปุ๊บไอคนที่มันมีอยู่แล้วมันก็เลยอะไร ควักของตัวเองมาด้วยแล้วก็ส่งต่อกันไปเอาขนมปังแบ่งกันกินแบ่งกันใช้โอ้โห นะฮะบางคนไปตีความอย่างนั้นแบบ realistic ไม่ใช่เป็น wonder นะฮะไม่ใช่เป็น miracle ไม่ใช่เป็นการอัศจรรย์ นะเป็นแค่ trick ที่พระเยซูรู้เรื่องปัสกาอันนี้เสนอมุมมองหนึ่งนะผมบอกเลยว่าท่านเวลาท่านเรียนพระคัมภีร์ท่านต้องฟังหลากหลายมุมมองอ่ะก็เป็นมุมมองนี้ได้มาก็เป็นได้ ทุกคนมีขนมปังอยู่แล้วก็เลยหยิบของตัวเองมากินแล้วก็ส่งต่อไปเกิดอะไรขึ้น นะฮะก็แน่นอน พอแจกจ่ายไปกินไปมันเหลือสิฮะเขาบอกว่าขนมปังเหลือตั้ง12ตะกร้าเต็ม ยอห์นบทที่6ข้อ14และ15บอกว่าเมื่อคนทั้งหลายเห็นหมายสำคัญหรือ wonder เนี่ยหรือ sign เนี่ย หมายสำคัญ sign เนี่ยที่พระองค์ทรงทำพวกเขาจึงพูดกันว่าแท้จริงท่านผู้นี้เป็นผู้เผยพระวจนะคนนั้น ที่จะมาในโลก เมื่อพระเยซูทรงทราบว่าพวกเขาจะมาจับพระองค์ไปตั้งให้เป็นกษัตริย์พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนภูเขาอีกตามลำพัง ตอนแรกก็ ลงมาจากภูเขาแล้วโอ้ไม่ไหว ชิ่งดีกว่าไม่ไหวแล้วไม่รู้เรื่องเลยโอเค ในอีกมุมหนึ่งผมบอกแล้วในอีกมุมหนึ่ง ถ้าเป็นอย่างที่นักประวัติศาสตร์มองว่าอ๋อเพราะว่าเป็นเทศกาลปัสกาทุกคนมีขนมปังแล้ว มัน ผมก็ว่าเฮ้ย มันก็โอเคแต่มันก็ เป็นไปได้อีกว่าพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจหรือพระเยซูก็มีฤทธิ์อำนาจมีสิทธิอำนาจในการอะไร ในการเลี้ยงดูอาหาร คนเพราะอย่าลืมตอนพระเจ้าสร้างโลกพระองค์ก็สั่งสิ่งสารพัดก็เกิดขึ้น แต่ถ้าตีความแบบนักประวัติศาสตร์ก็ทำให้มองว่า ยุคของเอลีชาที่เลี้ยงคน100คนด้วยขนมปัง แค่20ก้อนเนี่ย ก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันกับที่พระเยซูกระทำหรือเป็นการอัศจรรย์ทั้งสองเหตุการณ์ นะฮะผมนำเสนออย่างนี้เพื่อท่านจะพินิจพิเคราะห์เอานะฮะว่าการศึกษาพระคัมภีร์แบบนี้มันก็ได้ นะอย่าไปฟันว่าโอ้ยคิดแบบมนุษย์ไม่ได้ต้องคิดแบบพระเจ้าบอกอันนี้เข้าใจ นะแต่ในกรณีนี้มันคิดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันมันก็ไม่ได้ผิด เพราะถือว่าก็ยิ่งใหญ่เช่นกันแล้วเขาก็จะตั้งพระเยซูเป็นกษัตริย์เพราะอะไรโอ้โหเลี้ยงข้าวคนทั้ง 5,000 คนถ้าทำสงครามตอนนั้นเป็นเมืองขึ้นของโรมันสู้ต่อต้านกับโรมันเรามีอาหารกินพระเยซูเสกอาหารได้โอ้ยสบายอย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่าพระองค์สามารถจูงใจให้คน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้เอาอาหารมาแบ่งปันกันกินอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วแต่ท่านจะเชื่อท่านจะตีความมองเป็นการอัศจรรย์ก็โอเค นะฮะผมก็โดยส่วนตัวผมเชื่อเรื่องงานอัศจรรย์ นะก็อยากจะทำได้เพราะในโลกอนาคตเราอาจจะทำได้แบบนี้เช่นเดียวกับที่พระเยซูทำแล้วเราก็จะเข้าถึงการอัศจรรย์นั้นด้วยนะครับ